ตัวเองนะครับ
สวัสดีครับผมชาติพยัคฆ์ ศักดิ์สตูลครับ
อ่าแหมวันนี้เป็นไงกินนิ่มเลยป่ะเนี่ย
ก็ครับก็รู้สึกดีใจครับ
ดีใจฮะนี่ชกวันครั้ง
ครั้งแรกครับ
ครั้งแรกตื่นเต้นไหม
ก็มีนิดหน่อยครับ
เหรอ รู้แบบว่าชื่อชั้นนี่จริงๆเราเป็นรอง
ครับก็ก็ถ้า
หรือเปล่า
นวมเล็กก็ผมน่าจะเป็นรองอยู่ครับถ้าห้ายกก็ได้ต่อยกันได้
เหรอเอาต่อยกันได้ไม่มีปัญหาใช่ไหม เตรียมตัวมานานไหม
ก็ประมาณสองเดือนได้ครับ
เหรอโอ้นี่ เจ็บตรงไหนบ้างวะเนี่ย
อืมก็ไม่ได้ไม่เจ็บครับแต่ครับ
ไม่เจ็บเลยอ่ะ นี่ต่อยพรุ่งนี้ได้อีกอ่ะ
<laughs> ครับ
ฮะ
ได้ได้อยู่ครับ
โอ้โหมาถึงก็ไปรังแกเขามากไปป่ะเนี่ย
ไม่ไม่ไม่หรอกครับ
และไอ้จังหวะเข่าได้นับแรกเนี่ยเราเตรียมฝึกมาหรือไง
ใช่ครับเพราะว่าดูเทป น้องอะไรครับเวลาโดนต่อยโดนหมัดปั๊บมีอาการเหมือนเหมือน
เหรอ
เหมือนก้มก้มหาเขาครับแล้วก็ผมแทงเขาขึ้นไปครับ
เหรอ อ๋อสวนเข่าไปเลย
ครับใช่
โอ้เข่าลูกนั้น คิดว่าเขาจะลุกขึ้นมาไหม
ก็ตอนแรกก็ห้าสิบห้าสิบครับ
เหรออ่าก็ลุกขึ้นมา
ครับ ครับ
แล้ว หลังจากนั้น
ก็ ใส่อย่างเดียว
ก็ใส่เขาเลย
ก็ครับ
แล้วแต่เราเราโดนอาวุธอะไรบ้างเนี่ย
ก็โดนโดนโดนเฉียดเฉียดโดนเฉลับครับ
โดนแฉลบแฉลบโอ้ไม่เจ็บเลยนะ
ครับ ครับ
อยากจะต่อยต่อเลยป่ะเนี่ย
ก็ถ้ามีรายการก็ได้อยู่ครับ
จะได้อยู่นะอาทิตย์หน้าต่อยได้เลยนะแต่อาทิตย์หน้าเต็มแล้ว
<laughs>
สงสัยต้องปีหน้า
ครับ
แต่ไม่เป็นไรได้สามแสนห้าไปทำอะไร
ก็น่าจะเอาไป เลี้ยงครอบครัวเลี้ยง พ่อแม่อะไรนี่
เออบ้านอยู่แถวไหน
บ้านอยู่สตูลครับ
สตูลนะศักดิ์สตูล
ครับ
อ๋อแล้วอยากจะต่อยวันต่อไหม
ก็อยากจะต่อยต่อครับ
ไม่เข็ดอ่ะ
ไม่ครับ
อ๋อคิดว่าได้ตังค์แล้วเข็ดไม่เข็ดสามแสนห้า
ครับ
โอ้โห ไม่เจ็บเลย เวลาผ่านไปเท่าไหร่หาเงิน ถ้าไม่ถึงสองนาทีนะเนี่ย
ครับ
อืม
นิดนึงครับพี่พี่วางเป้าหมายในอนาคตยังไงครับ
ก็ ไปผมก็จะไปให้สูงสุดครับไปทีละไฟต์ทีละไฟต์ดีกว่าครับ
วางแผนทีละไฟต์ทีละไฟต์
อ๋อนะครับ
ครับ
ดีกว่า
ก็จะทำให้ดีที่สุดครับ
ล่ะ
วันนี้ให้คะแนนตัวเองกี่เปอร์เซ็นต์ครับเนี่ย
ก็ยังยังไม่เต็มร้อยครับเพราะว่าผมหยุดนานด้วยครับแล้วก็ปีนี้น่าจะไฟต์ที่สองครับเพราะว่าผมไป
อืม
เก็บตัว เล่นเอเชียนเกมเล่นซีเกมอยู่ครับแล้วก็
อ๋อ อ่าเอซิเกม
โทษทีครับไอ้เมื่อกี้ที่บอกว่าไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ไอ้ที่หายไปเนี่ยควรปรับปรุงอะไรเราต้องปรับปรุงอะไร
ก็ เหมือนร่างกายไม่ค่อยได้เคลื่อนไหวนะครับ
อ๋อ
ก็
อ๋ออ๋ออ๋อคือยังใช่ใช่
มันหยุดหยุดนานครับน่าน่าถ้าได้ต่อยต่อเนื่องน่าจะดีอยู่ครับ
ฮะใช้ เส้นสายยังยึดอยู่
ครับ
อ๋อนี่แกขนาดนี่นี่ขนาดไม่ไม่ต่อเนื่องนะ น็อกนาทีแรกเลย วันนี้ถ้าต่อเนื่องนี่สิบวิเลยมั้งเนี่ย โอเคอยากจะต่อยต่อใช่ไหม
ครับ
อ๋อโอเคอ่ะ
ทิ้งท้ายหน่อยครับว่ามีฝากฝากอะไรถึง เอฟ ซี หน่อยหรือว่า
ก็
แฟนทางบ้าน
ผมก็ฝากขอบคุณครับที่เป็นกำลังใจให้ผมครับและขอบคุณที่คนที่ รอชมรอเชียร์อยู่ครับวันนี้ผมทำได้เลยครับ
โอเค
ผมจะทำให้ดีที่สุดครับ
โอเคยอดเยี่ยมโชคดีนะขอให้โชคดีโอเค